สวยมากเลย ไม้ไล่ครับ หน่อไม้ไล่สวยๆครับ หน่อไม้ไล่สวยเคยเจอครับ ละโงกสีส้มครับ เพิ่งเคยเจอนะครับละโงกสีส้มนะครับ เพิ่งเคยเจอนะครับ ละโงกส้มปกติเจอแต่ละโงกขาวกับละโงกเหลือง อันนี้เจอละโงกส้ม โอ้ ละโงกส้มจ้าละโงกส้มละโงกส้มสวัสดีครับผู้ชมวันนี้ขึ้นภูอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็ มาหาเห็ดเหมือนเดิมครับ แต่ก็มาดูไผ่ด้วยครับว่ามีหรือเปล่า นะครับไผ่ไร่นะครับ ดูกันนะครับ โอ้นี่ไง ไผ่ไร่ท่านผู้ชม โอ้ ไผ่ไร่ออกแล้ว โอ้ ยาวแล้วด้วย โอ้ นี่ หน่อเบิ่มเทิมเลย สวยด้วยนะ สวยด้วย อืม โอ้สวยสวยสวย สวยมากสวยมาก สวยมากสวยมากท่านผู้ชม ต้องต้อง เอาดินออกก่อนนะครับ เอาดินออกก่อนนะครับ ซ่อมไปด้วยเลย อืมหนึ่งหน่อ หน่อไม้ไล่ครับ หน่อไม้ไล่มาแล้วหนึ่งหน่อ หน่อไม้ไล่มาแล้วหนึ่งหน่อ อุ้ยนี่ไงหน่อที่สอง หน่อที่สองก็มาแล้วท่านผู้ชม แต่ยังหน่อเล็กอยู่นะ หน่อเล็กอยู่ครับแต่ก็ทานได้แล้ว ทานได้แล้วทานได้แล้ว อุ้ยหน่อที่สาม สูงมากเลย หน่อที่สามหน่อไม้ไล่แซ่บๆอืม หน่อไม้ไล่แซ่บๆหน่อไม้ไล่แซ่บๆหน่อไม้ไล่แซ่บๆจ้า หมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยัง หมดหรือยังเนาะ เดี๋ยวต้องดูหน่อไม้ไล่ละหน่อที่สี่ก็มีด้วย นี่ไง หน่อที่สี่ โอ้ อ๊บ มีคมมากเลยนะ อุ๊บ อุ๊บเดี๋ยวจะแหวกเขา ก่อนนี้ด้วยครับ มีไหมเอ่ย ก่อนนี้ไม่มีโอ้ ก่อนนี้หน่อยาวมาก หน่อสวยมากท่านผู้ชม ดูครับสวยมากเลย โอ้ เดี๋ยวเขาจะใส่ตะกร้าไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเขาจะใส่ตะกร้าไม่หมด โอ้ย หน่อไม้ไร่เนี่ยเขาจะมีไอ้นี่คันขาด้วยเยอะนะครับ เขาจะมีคันขาเยอะหมดหรือยังอุ้ยนั่นไงสองหน่อ เอาอีกสองหน่อท่านผู้ชม เอาอีกสองหน่อ โอ้สวยมากเลย อุ้ยสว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 ย สวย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  โอ้ยสวยสวยสวย อึ๊บ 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 โอ้ กำลังสวยเลย กำลังสวย กำลังพอดีแกงเลย กำลังพอดีแกง ต่อต่อไปนะครับ มีไหมอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย มีแล้ว นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง กำลังน่ากินเลย มดจ่าขอหน่อย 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 ขอหน่อไม้หน่อยนะ ขอหน่อไม้หน่อยขอหน่อไม้หน่อยไง อุ้ยก่อนนี้ก็มี โอ้ย โอ้ยกำลังสวย กำลังสวยกำลังสวย ว่าจะเยอะหน่อยนะครับ ว่าจะเยอะหน่อย ว่าจะเยอะหน่อยนะครับดูข้างล่างกันนะ ว่าจะมีไหม ลงมาดูข้างล่างนะครับ เนื่องจากว่าข้างบนนั้นมันมีหน่อไม้แล้ว เราไปดูข้างล่างกันนะมันจะมีไหม นี่มีไหมเอ่ยยาวแล้ว ก่อนนี้ยาวแล้วครับ โอ้ย ก่อนนี้ยาวแล้ว ยาวก็เอา ยาวก็เอา ไม่ได้ขึ้นมาอาทิตย์หนึ่งนะครับภูตรงนี้นะครับ ไม่ได้ขึ้นมาอาทิตย์นี้มีไหมเอ่ย โอ้ตอนนี้มีหน่อเล็ก หน่อไม่ใหญ่ครับอุ้ย หน่อไม่ใหญ่ครับ อุ๊บ หน่อเล็กครับ หน่อไม่ใหญ่ ป่าไผ่นะครับ ตรงนี้ยังไม่ออก อุ้ย อุ้ย ลื่น ลื่นมากเลยครับอุ้ย อุ้ย ลื่นลื่น ลื่น ตัวนี้ออกก็ยังเอ่ย ออกเป็นบางกอนะครับ ออกเป็นบางกอออกเป็นบางแห่งนะ บางแห่งก็ไม่ออกอย่างเช่นบริเวณนี้ บริเวณนี้ยังไม่ออกนะครับ ตรงที่มีกอไผ่เยอะๆนี่ยังไม่ออก ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นเลย นี่ออกก็ยังเนาะ โอ้ย ทางค่อนข้างที่จะลื่นครับท่านผู้ชม นี่ยัง ยังไม่ออก โอ้ย ยังไม่ออกนะครับ ก็ไผ่เยอะนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ก็ไผ่เยอะแต่ว่าหน่อ แต่ว่าหน่อไม้ยังไม่ออกนะ ออกหรือยัง ยัง ยังไม่มี มีแต่ถ้ำ มีแต่ถ้ำนะครับ มีแต่ถ้ำนะครับผม เนี่ยครับ ตรงบริเวณยังไม่มีนะ ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี วันนี้ว่าจะมาหาเห็ดนะครับ แต่ว่ามาเจอ ไผ่ไร่ครับ เจอไผ่ไร่คือเอาก่อนเลย <laughs> มาเจอไผ่ไร่นะครับผม โอ้ยลงยากนิดนึง นึง ดูครับ เขาอยู่ตามหุบนะครับผม เขาอยู่ตามหุบนะครับ แถวนี้กอไผ่จะเยอะมากเลยนะ กอไผ่ไร่จะเยอะมากเลยนะครับเป็นไผ่ภูเขานะครับ ไผ่ภูเขาเยอะมากแต่ว่าเขายังไม่ออกหน่อนะ เนี่ยอุ้ย ลื่น เนี่ยครับ โอ้ยังไม่ออกอย่างนี้ อืม ข้างข้างล่างนี่กอไผ่เยอะเลย โอ้ลงยังไงเนี่ย มันชันครับท่านผู้ชมรู้จะลงยังไง โอ้ ลงไงดีอะ มันลงยังไงก็ไม่ไผ่ มันอยู่แถวหน้าผา นี่ มาสำรวจดูกันแล้วกันถ้าเจอหน่อก็เอา ไม่เจอก็ไม่เอา โอ้ยตัน ทางตันท่านผู้ชม โอ้ตัน ขาวขาว ขาวขาว โอ้ อืม เห็ดตะไคร้ครับ ท่านผู้ชม เห็ดตะไคร้คู่ อยู่ด้วยกัน เห็ดตะไคร้คู่ครับอยู่ด้วยกันครับ โอ้ เห็ดแดง เห็ดแดงครับท่านผู้ชม เห็ดแดงครับ กำลังเต่งกำลังตึง กำลังสวยงามเลยครับ ขอหน่อยนะคุณมดนะขอหน่อยนะ คุณมดขอหน่อย เห็ดแดง อุ๊ยนางเอก โอ้พุทโธธโมสังโฆ อุ้ยเพิ่งเคยเจอ โอ้ละโงกส้ม เพิ่งเคยเจอละโงกส้มด้วยท่านผู้ชม ละโงกส้ม เพิ่งเคยเจอครับ หาเห็ดเพลินๆแล้วครับ แต่ฝน <laughs> หน้านี้หน้าฝนก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ฝนจะตกนะครับผม ก็เลยต้องมาหลบอยู่ที่ถ้ำนะครับผม เรามาหลบอยู่ที่ถ้ำนะครับ หลบฟ้าหลบฝนครับผม ฝนลงเม็ดครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าฝนหยุดตอนไหนแล้วก็ไปต่อนะครับ เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่ๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่ๆเห็ดตะไคร้ดอกใหญ่ๆจ้า อุ้ย ขาวขาว อุ้ยขาวขาว โอ้ เห็ดตะไคร้จ้าบานบาน เห็ดตะไคร้จ้าบานบาน โอ้โอ้ เห็ดตะไคร้บานบาน โอ้ เห็ดตะไคร้บานบาน แวบๆอะไรเนี่ย นี่มันเห็ดอะไร โอ้ย ละโงกขาวพี่น้อง ดอกใหญ่ยักษ์เบิ่มมากเลยพี่น้องว้าย ละโงกขาวดอกใหญ่ยักษ์เบิ่มมาก ละโงกขาวดอกใหญ่เบิ่มมาก โอ้ยอย่า โอ้โอ้ อุ้ยรากขาด รากขาด รากเป็นยังไงอะ เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ อุ้ยลึกมากเลย โอ้ ไม่ใช่ละโงกนะนี่ มันเป็นเห็ดตาบนะท่านผู้ชมเอ้ย มันเป็นเห็ดตาบยักษ์ยักษ์ อหังเตสัง ธัมมันจะสัง คันจะอุ๊ย อะไรนี่ อุ้ยละโงก ละโงกส้มนางเอกนางเอก ละโงกส้ม นางเอกนางเอกละโงกส้ม โอ้ สวยสวยสวยเห็ดขาวดินนะครับ หรือเห็ดแป้งนะครับผม เห็ดแป้งเห็ดขาวดินหรือเห็ดแป้งอันนี้ก็แซ่บอยู่ แก่หมดแล้วครับ แก่หมดแล้ว แก่หมดแล้วครับ เมฆหมอกปกคลุมนะครับ เมฆหมอกปกคลุม เมฆหมอกปกคลุมนะครับผม อยากไปพิชิตภูลูกนั้นนะครับผม จะเป็นยังไงบ้าง ไม่เคยไปพิชิต อยากไปพิชิตภูลูกนั้นจังเลย คงจะสนุกดีนะครับ